มายังไงครับเป็นยังไง
จริงๆก็ตักจะร่วมงานกับพี่ชอตตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าติด ภารกิจส่วนตัวนิดหน่อยอะค่ะ แล้วก็พอมาเรื่องนี้ก็ได้อ่านบทก่อนนะคะ แล้วก็จริงๆอยากร่วมงานกับพี่ชอตมานานแล้วค่ะ ใช่
ชอบอะไรถึงตัดสินใจรับบทนี้พี่ตั๊ก
คือตั๊กชอบความสมัยใหม่ของบท แล้วก็ชอบความเป็นมนุษย์ของละครเรื่องนี้ ความเป็นมนุษย์ของแต่ละตัวที่เป็นตัวละครนะคะ ค่อนข้างจะมีความจริงที่มีเขาเรียกว่าอะไรมีความแบบมีความลึกลับมีเจตนาที่แบบว่ามีความหวังมีอะไรอย่างเงี้ยทุกตัวละครมีความมีชีวิตจริงมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั๊กชอบสนุกดี
เราได้เอาความเป็นเมียหลวงในชีวิตจริงมาผสมผสานด้วยไหมครับ
ไม่สิเพราะว่าจริงๆการครอบครูก็เป็นแบบหนึ่งของนักแสดงนะคะ ที่ไม่ให้เอา
ชีวิตจริง
การแสดงไปเล่นในชีวิตจริงนะคะ ไม่งั้นเราก็จะไม่เจริญเนาะ
กดดันไหมพี่ตั๊กกับบทนี้ที่จะต้องมารับในเวอร์ชันของจอมหลวงกดดันไหม
คะ
กับการคาดหวังของคน
ก็นิดนึงค่ะเพราะว่าตั๊กไม่ได้เล่นนานแล้วก็ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นเหมือนกัน
ถึง
ย้อนกลับไปทำไมถึงตัดสินใจกลับมารับเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ตั๊กบอกว่าจะพักการรับละครนอกจากเรื่องที่เล่นกับณเดชน์ไปแล้ว
ค้างไว้เรื่องอะไร
ค่ะ ก็พอดี มีเวลาแล้วก็ได้คุยกับทางครอบครัวค่ะ แล้วก็ทาง คุณบุญชัยตกลงด้วยค่ะ แล้วก็พอดีพี่ชอตได้คุยกับคุณบุญชัยแล้ว คุณบุญชัยเขาก็เหมือนกับได้ฟังพี่ชอตเล่าเรื่องให้ฟัง คุณบุญชัยเขาก็เข้าใจแล้วเขาก็สนับสนุนนะคะบอกว่าอยากให้เล่นค่ะ
คุยกับน้องด้วยไหมฮะ
อย่างบท
ก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีคุยค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้คุย
อย่างบทนี้มันจะแบบซับซ้อนท้าทายนิดนึงค่ะพี่ตั๊กเคาะสนิมยังไงหรือว่าทำการบ้านเพิ่มยังไงบ้าง
จริงๆก็มีอ่านบทแต่ว่าจริงๆต้องพึ่งพุ่มกับทางทีมงาน <laughs> เพราะว่าก็คือเราก็ตักเชื่อในทีมนะคะ ก็คือเรื่องนี้ก็คือทีมเวิร์กนะคะ แล้วก็ผู้กำกับก็ตักได้เห็น ผลงานของพี่เขา แล้วก็ได้รู้จากผลงาน ของพี่ชอตมาหลายเรื่องอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเรา น่าจะได้รับ การ train ในแต่ละฉากได้ดีค่ะ
หลายคนคาดหวังมากเลยค่ะแม่กลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แม่เลยเหรอ <laughs>
<laughs>
ก็จริงๆก็เป็นเรื่องที่ก็เป็นยังไงอะถึงเวลาค่ะ
ตั้ง
ถึงเวลาที่ตั๊กอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอะคือพอเราได้มี ละครเล่นนะคะ ก็เหมือนกับเป็นการเป็นแรงบันดาลใจทำให้เราได้กลับมาดูแลตัวเองอีกรอบหนึ่งด้วย
พี่ตาครับก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเราจะไปทำเกษตรต่อแล้วก็จะพักงานตอนนี้เป็นยังไงบ้างเรื่อง
ก็ยังทำเกษตรอยู่ค่ะ ก็ละครก็จะเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสก็จะเป็นเรียนเกษตร
อืมแบบนี้หลังจากนี้ก็จะได้เห็นหน้าแบบในส่วนของละครภาพยนตร์อะไรอย่างงี้มากขึ้นป่ะคะ
ก็มีเรื่องนี้เรื่องหนึ่งค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้รับเรื่องอื่นใช่
มีผู้ติดต่อมาเยอะไหมฮะเรื่องหมายถึงงานละครในปีนี้
จริงๆก็มีละครของพี่ชอตติดต่อไปก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็เหมือนกับไม่ได้เล่นนะคะ ใช่
จากนี้นะถ้าเกิดมีเจ้าอื่นติดต่อมาเพื่อชวนไปเล่นละครต่อไปเรื่อยๆ
ก็ต้องคุยกับทางครอบครัว ใช่
เพราะว่าก่อนอันนี้พี่ตาบอกว่าพี่ใหญ่บอกว่าไม่ได้อยากให้เล่นละครมากใช่ไหม
ใช่ใช่
อย่างเรื่องนี้กระทบกับเรื่องเวลาให้ครอบครัวไหมคะด้วยคิวที่จะต้องมาแบ่งมาให้ละคร
ก็พอดี ได้คุยกับทางพี่ชอตนะคะไม่กระทบกันเพราะว่าเราคุยกันเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะ
พี่จะขอถามนิดนึงเรื่องลายกินนารีก่อนหน้านี้ที่เคยถ่ายทำค้างไว้ยังจะมีการถ่ายทำต่อหรือว่ามันจะเป็นปัญหา
โอ้อันนี้ไม่ทราบเลยต้องถามทางพี่ออฟอะค่ะ
อ๋อแสดงว่าบทยังมาไม่ถึงใช่ไหมครับบทยังไม่เสร็จ
ไม่ทราบเลยจริง
แต่ถ้าพี่ตั๊กยังจะเล่นอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมสำหรับเรื่องละครเรื่องลายกินนารี
ๆค่ะใช่ค่ะใช่
ก็อาจจะต้องเบรกไปพอสมควรนะพี่ตั๊กลายกินอะไร
ไม่ทราบเลยจริงๆก็เดี๋ยวต้องถามทางกองค่ะเพราะว่าตั๊กไม่มีความคิดไม่มีความคิดเห็นเรื่องนี้เลยค่ะ
เรื่องของการเกษตรบ้างค่ะเราตั้งใจยังไงต่อไปอะ
ก็จริงๆก็คือได้เรียนการเกษตรเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการพอดีเราคือตาคิดว่านะคะตาคิดว่าการเรียนวิชาชีพอะค่ะก็คืออยากจะเลือกเรียนทางการสร้างอาหารการปลูกพืชมากกว่าที่จะเรียนที่จะกลับไปเรียน เป็นได้รับใบปริญญาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า ยุคนี้เนี่ยแต่ว่าการทำอะไรที่เป็นทางสายอาชีพเนี่ยน่าจะเหมือนกับได้ น่าจะดีกว่า เช่นอาหารหรือว่าเป็นการปลูกผักปลูกพืชหรือทำอะไรที่เป็นแบบว่าเป็นอะไรเล็กๆของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบว่าเป็นอาชีพได้มากกว่า
ได้ลองทำมา
จริงจริงพี่ตั๊กมีแบบเป้าหมายไหมว่าแบบอุ๊ยเราอยากเรียนไปเพื่อสิ่งนี้อะไรเงี้ย
ทำไร่หรืออะไรที่เป็นแบบ
ก็มีค่ะก็อยากจะทำเป็นอะไรที่เกี่ยวกับแบบเป็นอะไรที่เป็นแบรนด์ของตัวเองส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อยากจะลงลึกไปในเรื่องของการสร้างอาหารมากกว่าแต่สร้างยังไงที่จะทำให้เราได้แบบรู้ลึกรู้จริงว่าแบบ ดินเป็นยังไงปลูกอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันยากไหมพี่ตั๊ก
ได้เรียนรู้ได้ทดลองแล้วเป็นไงบ้างคะที่ทำมา
ก็รู้สึกว่ายากเหมือนกันนะคะแต่ว่าจริงๆก็คือ จริงๆก็ถามว่ายากไหมยากตรงที่ว่าเราอาจจะต้องเจอแดดแต่ว่าถามว่าเราไปเรียนเกษตรเรายากไหมไม่ยากนะคะเพราะว่า จริงๆก็คือการคำนวณมากกว่าว่าแบบว่าดินตรงนี้เราควรปลูกอะไรแล้วก็ใช้ อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าเวลาเก็บผลผลิตมาใช้มากินเราค่อนข้าง happy เนาะ
ใช่เราก็จะรู้ว่าแบบว่าการหมักอาหารส่วนหนึ่งที่เราทานเอาไว้แล้วเราไปหมักเป็นอาหารให้กับพืชเราต้องใช้อาหารอะไรเราต้องให้อะไร มะเขือเทศถึงจะไม่เหม็นคาวเราควรจะให้เปลือกกล้วยหอมหรือแบบเป็นเปลือกไข่หรือจะเป็นอะไรที่เป็นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปหมักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นเหมือนกับเป็นปุ๋ยอินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าผ่านจากเป็นอาหารที่ดีแล้วก็เอาไปให้พืชหรือเอาไปให้แบบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นการปลูก <laughs> เดี๋ยวนะ
เป๊ะอยู่นะครับพี่ตั๊กดูเป๊ะดูแบบว่า
เดี๋ยวนะ
ศึกษามาดีศึกษามาดี
เดี๋ยวก่อนนะ พี่ชอตอยู่ป่ะ คือเดี๋ยวจะเป็นการปลูกดอกไม้ล่อแมลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบตอนนี้แมลงก็เยอะ ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้มีแมลงตัวหนึ่งซึ่งเป็นศัตรูพืชที่เกี่ยวกับแบบว่าเขาบินวันละ150 เมตรต่อวัน
โอ้โหลึกมากแม่
ซึ่ง มากินข้าวบ้านเราแล้วก็บินต่อไป
เออ
อย่างเงี้ยแล้วก็การใช้สารเคมีไม่ได้ทำให้แมลงตายเพราะเราเรียนมาอันนี้ไม่ได้ใช้แต่เป็นการสร้างภูมิให้แมลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ต้องรู้แล้วว่าเราควรจะ ทำอย่างไรหลบเลี่ยงอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย
เราจัดการเขายังไงคะแมลงเนี่ย
อันนี้พี่ตั๊กเรียนนานแค่ไหน
ฮะ
แมลงตัวนี้จัดการยังไงคะพี่ตั๊ก
เราก็ต้องเราจัดการอะไรไม่ได้เลยนอกจากเราจะต้องแบบเหมือนกับเอาแมลงจัดการแมลงเองเช่นมีแมลงมุมแมลงมุมก็จะกินแมลงแล้วก็
ดูเราหลงรักไปแล้วนะดูเราหลงรักแบบจริงจังมากเลยอ่ะ
อินกับวิถีเกษตรมาก
หรือไส้เดือนใช่ไหมคะการเลี้ยงไส้เดือนเยอะๆแล้วก็ไส้เดือนเนี่ยเขาจะทำให้ดินเป็นรูใช่ไหมคะเขาก็เหมือนกับซุยดินให้เราก็ดินก็จะมีออกซิเจนมากขึ้นก็จะมีธาตุอาหารแล้วก็ไปสู้กับแมลงที่อยู่ใต้ดินอะไรอย่างนี้
อ่า
แสดงว่าในอนาคตพี่ตั๊กอาจจะมีแบรนด์ที่เป็น สินค้าออร์แกนิกของตัวเองเป็นไปได้ไหมคะ
ก็เป็นสินค้าที่ปลอดภัยค่ะ
อันนี้ได้ปลูกฝังกับลูกไหมครับลูกได้เรียนรู้ไปพร้อมเราไหม
เขาหอมสนใจเขาหอมสนใจ
หรือว่าจะพ่อคุณแม่
คืออยากเรียนให้จบก่อน แล้วค่อยส่งลูกเข้าไปเรียน
อันนี้เรียนมานานแค่ไหนพี่ตั๊กเรียนมานานแค่ไหน
อันนี้คือเรียนยังไงอะคะเรียนเป็นคอร์สไปยังไงคะ
มันเป็นหลักสูตรอะไร
จริงๆก็คือขอไปเรียนนะคะก็คือ ก็อาจจะเรียนไปถึง สัก3-4 ปีเลยอะค่ะเพราะว่าอันนี้คือแบบเราต้องเรียนปลูกผักใบก่อนนะคะแล้วก็มีผักลูกแล้วก็มีผักยอดใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะไปเป็นผักผลผักแบบว่าการเกี่ยวกับการปักชำการ
เออ
ต้อนกิ่งนะคะหรือการตัดแต่ง พุ่มไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เกี่ยวกับ ผลไม้หรือผักอะไรอย่างเงี้ย
เวลาลงมือมันยากไหมครับเวลาลงมือ
อันนี้ไปเรียนที่ไหน ไปเรียนที่ไหนเป็นคอร์สสั้นๆหรือว่าเป็นแบบโปรแกรม
ตักได้ไปเรียนที่ศูนย์ชัยพัฒนาค่ะ
แต่เวลาลงมือจริงๆมันยากกว่าทฤษฎีไหมคะหรือ
ตักว่าลงมือทำเองง่ายกว่าการนั่งเรียนในห้อง
มันสนุกกว่าเนาะ
ใช่แต่พอเราลงไปเรียนเองแล้วเราก็ต้องมานั่งสรุป
ค่ะ
แล้วก็ถึงจะส่งอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม แบบนี้จะมีย่อยออกมาทำเป็นแบบเกร็ดความรู้ให้แบบ
เออ
ผู้ติดตาม
ก็จริงๆตักก็มีเป้าหมายนะคะอยากจะเป็นเหมือนกับพอเราเรียนมาเราก็อยากจะถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่ๆด้วยค่ะในอนาคตที่เขาแบบอยากจะรู้อะไรที่เกี่ยวกับเกษตรจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้ดินบ้านเราอาจจะต้องได้รับการดูแลมากๆเลยอะค่ะใช่
อืม
โอเคไหมโอเคขอบคุณค่ะ
เอาเรื่องลูกๆหน่อยค่ะว่าวันนี้เปิดเทอม
เปิดเทอมวันแรก
ค่ะก็วันนี้ก็เปิดเทอมวันแรกลูกก็อยากไปโรงเรียนมากเลยอยากไปเจอเพื่อน
ต้องห่วงอะไรยังไงบ้างไหมคะสถานการณ์ตอนนี้
ก็จริงๆก็คือโรงเรียนของลูกตั๊กอะค่ะเขาก็ค่อนข้างจะมีระยะห่างอยู่แล้วค่ะแล้วก็เขาก็มีการตรวจจาก กระทรวงอยู่แล้วค่ะว่าควรเปิดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าง
ก็ไม่ต้องห่วงอะไร
เราบอกน้องข้าวหอมยังไงคะในการดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกเขาว่าให้ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ให้ใส่แมสแล้วก็ให้เว้นระยะห่างกับเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ให้ทานน้ำในกระติกของตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ให้นั่งพื้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ให้จับอะไรที่แบบไม่ควรจับอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเขาโอเคไหมพี่ตั๊ก
เด็กสมัยนี้เขาค่อนข้างเข้าใจนะคะ
คือเตรียม
เตรียมพร้อม
กระบอกน้ำ
ค่ะ มีกระบอกน้ำเป็นของตัวเอง
ช้อนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีช้อน มีอะไรเป็นของตัวเอง แล้วก็ที่โรงเรียนเขาก็มีคนคอยดูแลด้วยค่ะใช่
อันนี้คือโรงเรียนใหม่เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่
ครั้งแรกที่ไปโรงเรียนใหม่
เปล่าค่ะครั้งนี้เป็นเทอม2ค่ะ ใช่
จากที่ผ่านมาก็คือเรียนออนไลน์
ค่ะเรียนออนไลน์
กับการปวดหัวกับการเรียนออนไลน์
คุณแม่หัวฟู
ไม่เลย เพราะเด็กชอบ
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์มากกว่า
เออ แต่จริงๆคุณพ่อคุณแม่หลายคนจะแบบหัวฟูช่วงแบบลูกๆอยู่
ก็
ลูกเรียน
บ้าน
หาคือลูกเรียนอยู่บ้านนี่คือเราต้องแบบคือเราต้องเก่งคอมด้วยไง <laughs> คือเราก็อาจจะต้องหาว่าอะไรนั่นอะไรนี่อะไรแล้วนั่นเด้งมาแล้วเมื่อไหร่จะเจอ
ค่ะ
connect กันไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก่อนหน้านี้พี่ตั๊กไม่อยากให้ไปเรียนโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่คราวนี้ก็คือแบบ
ก็ต้องทำตามระเบียบเขาก็ต้องทำตามระเบียบอะค่ะใช่เพราะว่า
ทำความเข้าใจมากขึ้น
จะห่วงเขามากไปจะไม่ให้เขาไปเลยก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
แสดงว่าทุกวันนี้ก็คือพี่ตั๊กก็คือทำใจเขาเรียกว่าโตโตแล้วก็ไว้ใจมาตรฐาน
ตั๊กไว้ใจโรงเรียนค่ะ
อ่า ตัวลูกก็โอเคนะพี่ตั๊กเรื่องลูก
ค่ะ
ห่วงเรื่องแบบเวลาเด็กอยู่กับเด็กเลย
ห่วงนะแต่ว่าก็เหมือนแม่ตาห่วงตาก่อนอะคือห่วงแต่ก็ต้องทำใจอะแต่ ต้องทำใจว่าเขาก็ต้องเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ
อินเสิร์ตยังไงล่ะ
แต่